อะไรที่ผมคิดว่าเฮ้ยในอนาคตมันน่าจะ work บริษัทนี้ไม่เคยเปิดมาเลยยี่สิบปีอ่ะบริษัทนี้มันเพิ่งเปิดแล้วมันจะเป็นเทรนด์ในอนาคต เกิดวิกฤต ต้มยำกุ้งบริษัทบำรุงราษฎร์หรือบริษัทอะไรที่เราซื้อ ซี พี ออล เป็นยังไงนะครับเป็นบริษัทที่มีกำไรเติบโตสม่ำเสมอไหมในระยะยาว นั่นคือที่มาว่าทำไมเราต้องดูย้อนหลังในระยะยาว ว่าบริษัทนี้ผ่านวิกฤตมากี่รอบแล้วผ่านได้ไหม เป็นบริษัทที่มีอำนาจในการต่อรองกับลูกค้าได้สูงอันนี้เป็นสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยชอบมากแล้วนี่แหละคือ เงื่อนไขสำคัญของวอร์เรน บัฟเฟตต์บริษัทที่เขาซื้อเป็นบริษัทที่มีอำนาจในการต่อรองกับลูกค้าได้สูง นะครับลูกค้ามาซื้อของของบริษัทที่เขาลงทุนจะไม่สามารถต่อรองราคาสินค้ากับเขาได้มากนัก กับเจ้าของธุรกิจของเขาได้มากนักนี่คือข้อที่สองเดี๋ยวไปดูกันนะครับตัวเลขอะไรที่บอกเรา ข้อที่สามต้องเป็นผู้นำในธุรกิจนั้นๆนะครับสังเกตที่วอร์เรน บัฟเฟตต์จะซื้อหุ้นอะไรก็ตามบริษัทนั้นมักจะเป็นผู้นำ Apple เป็นผู้นำไหมครับ Kraft and Heinz เป็นผู้นำไหมครับ Coca-Cola เป็นผู้นำไหมครับ Bank of America เป็นผู้นำไหมครับ Walmart เป็นผู้นำไหมครับ Moody เอส แอนด์ พี เป็นผู้นำไหมครับ เห็นไหมครับคุณเข้าใจถึงความที่เขาซื้อเป็นผู้นำไหมครับไปซื้อ บี วาย ดี เป็นผู้นำไหมครับไปซื้อ ที เอส เอ็ม ซี เป็นผู้นำครับ สังเกตบริษัทที่เขาซื้อสิครับเขาไม่ได้ซื้อบริษัทอะไรที่มันแบบ คิดว่ามันจะจากที่ไม่ใช่ผู้นำ แล้วเป็นผู้นำแต่ถามว่ามีไหมในพอร์ตเขาที่ไม่ใช่ผู้นำแล้ว อาจจะเป็นผู้นำได้ในอนาคตมีครับ แต่มันจะมีอยู่ในส่วนนิดเดียว ผมเรียกวิธีนี้ครับผมเรียกวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้พูดนะครับแต่เป็นความคิดของผมผมก็ลงทุนแบบนั้นผมเรียกว่า tailing investment tailing investment คือผมจะใส่เงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นในบริษัทที่เล็กๆแต่มีลุ้น ว่าจะไปได้ไกลแต่ถ้ามันล้มอย่างเช่นถ้าผมจะคิดว่า อี เอ จะมีลุ้นผมก็จะเอาเงินส่วนเล็กๆตรงนี้แหละครับไปซื้อหุ้น อี เอ หรือแม้กระทั่งคิดว่าเฮ้ยหุ้นนางงามมันน่าจะ work ผมก็จะเอาเงินนิดๆนะครับไปซื้อหุ้นนางงาม อะไรที่ผมคิดว่าเฮ้ยในอนาคตมันน่าจะ work เราแต่ว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้มันไม่มีอดีตอะ บริษัทนี้ไม่เคยเปิดมาเลยยี่สิบปีอะบริษัทนี้มันเพิ่งเปิดแล้วมันจะเป็นเทรนด์ในอนาคตคริปโตทำไมผมซื้อคริปโตเคอเรนซีผมมีบิตคอยน์นะถึงแม้จะมีแค่เหรียญเดียว มีเหรียญเดียว <laughs> มีเหรียญเดียวฮะแล้วก็ซื้อตอนที่มันเหรียญนั้นตอนนั้นมันอยู่แค่ไม่กี่บาทเองอะ จนวันนี้มันขึ้นมาสองล้านกว่าก็กำไรอยู่แต่กำไรน้อยนะครับกำไรแค่ล้านกว่าบาทแต่คำถามคือผมเก็บไว้ทำไมผมเก็บไว้นิดเดียวฮะ เพราะอะไรฮะเพราะเขาบอกว่าเห็นมีคนพูดว่าจะไปสามสิบล้านไง ไอ้นิดเดียวของผมถ้ามันไปจริงก็สามสิบล้านแต่ถ้ามันไม่ไปจริงผมก็ขาดทุนแค่ล้านเดียว ก็ไม่ได้เป็นอะไรกับผมอะแต่ถ้าผมได้ผมได้สามสิบล้านนี่เขาเรียกว่า tailing tailing แปลว่าหางหางนะครับ เป็นการลงทุนหางหางที่ผมจะไปซื้ออะไรพวกนี้ เก็บเอาไว้นิดๆหน่อยๆผมแล้วผมจะมี asset เล็กๆหุ้นเล็กๆอยู่เต็มพอร์ตเลยครับ จนผมจำไม่ได้แล้วบางทีบางทีผมก็ลืมผมพูดในรายการเลยบางทีผมก็อ๋อเฮ้ยกูมีด้วยเหรอวะกูซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่บางทีแพลตฟอร์มผมไปเปลี่ยนมือถือผมก็ลืมเอาแพลตฟอร์มเทรดของเขามาด้วยไงแล้วบางทีก็ลืม password ขี้เกียจทำแล้วยืนยันตัวตรงตัวตนยากชิบหายเลยปล่อยมันอย่างนั้นแหละมันนึกได้อีกทีหนึ่งตอนที่ราคาสินทรัพย์ที่เราถือเอ๊ะมีเปล่าวะมันขึ้นมาแล้วนี่ไปดูซิว่ามีไหมแล้วไปเปิดแพลตฟอร์มใหม่เฮ้ยมีนี่หว่ามีเงินอยู่ในนั้นเฉยเลยเนี่ยคือเขาเรียกว่า tailing investment ของผมแต่ใหญ่ๆของผมอ่ะผมจะเลือกตามนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอยู่ในนี้ครับบริษัทที่เป็นผู้นำครับผมจะซื้ออะไรผมก็จะเน้นว่าต้องเป็นผู้นำผมซื้อ Advance ผมก็บอกว่าต้องเป็นผู้นำเท่านั้นนะ เอ โอ ที ผมซื้อ เอ โอ ที เพราะเป็นผู้นำในสนามบินต้องเป็นผู้นำเท่านั้นนะผมจะไม่ซื้ออะไรที่มันแบบสนามบิน บี ไอ บี เอ นี่ผมไม่ซื้อเลยนะครับที่เป็นสนามบินสมุยเนี่ยผมไม่ซื้อนะครับเรื่องอะไรไปซื้อมีสนามบินเดียว เอ โอ ที มีตั้งเยอะถ้าผมจะซื้อในต่างประเทศผมก็ไปซื้อผมไม่ซื้อปักกิ่งด้วยนะเห็นเซียนมี่แกไปซื้อ ผมก็ผมก็คุยกับแกเฮ้ยเซียนมี่ปักกิ่งเนี่ยปักกิ่งแอร์ไอ airline ไอ้ปักกิ่งสนามบินปักกิ่งอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้นำในจีนนะ เพราะเขาทำแค่สนามบินเดียว สนามบินในจีนมันใหญ่มากนะมึง นะเซียน <laughs> คือก็มันใหญ่มากคนสองคนที่ ลงทุนคล้ายๆกันจะมีความคิดที่แลกเปลี่ยนกันได้ เมื่อก่อนนี้ผมก็ผมถามกับอาจารย์นิเวศอ่ะ อาจารย์นิเวศทำไมไม่ลงทุนโรงพยาบาลโหยเอาเปรียบคนเอา เอาสุขภาพเอาชีวิตคนมาเป็นขายมาเป็นเงิน ผมก็ถามแล้วเซเว่นอ่ะอุ้ยเซเว่นเนี่ยดีเขาทำธุรกิจโปร่งใส จริงเหรออาจารย์ <laughs> แล้วเนี่ยที่เขาก๊อปสินค้าไปขายอาจารย์ แล้วที่เขาแบบเอาเปรียบ เอส เอ็ม อี อ่ะที่เอา เอส เอ็ม อี เขาเอาเข้ามาแล้วอยู่ดีๆก็เอาก๊อปปี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็ไปทำเองแล้วก็เอา เอส เอ็ม อี ออกไปอ่ะแล้วที่แบบใครที่จะมาเข้ามาเขาต้องแบบเอาเอาของมาวางแล้วหกเดือนเขามาเก็บตังค์แล้วถ้าไม่ดีก็ไล่ออกเนี่ยอันเนี้ยเขาเขาเขามีคุณธรรมใช่ไหมครับ คือเห็น
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือแอดไลน์ at csisociety
ไหม เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่มุมมองนะมันไม่ได้อยู่ที่อะไรคือแต่ละคนมันมีมุมมองที่ต่างกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณมีหลักการลงทุนที่คล้ายๆกันสุดท้ายอาจารย์นิเวศแกก็เลือกบริษัทที่เป็นผู้นำถูกป่ะ แกรู้เรื่องค้าปลีกแกก็ลงเฉพาะค้าปลีกเอาดิ เอาพูดจริงแกรวยเพราะมาม่าถูกป่ะ มาม่าเนี่ยแกซื้อสิบบาทแกก็เล่าให้ฟังแกซื้อสิบบาทตอนแตกก่อนแตกพานะครับถ้าแตกพาก็คือต้นทุนแกบาทเดียวแกคิดง่ายๆเลยตอนนั้นถ้าเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ แกมีสิบล้านปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ แกก็ได้ปีละล้านปีละล้านพอส่งลูกแกเรียนอินเตอร์ได้เอาแกคิดแค่นี้จริงๆตอนนั้นแล้วอยู่ดีๆสิบบาทก็เป็นพันบาทเฉยเลยอ่ะ สิบล้านของแกขึ้นมาเป็นพันล้านแล้วแกก็ขายมาม่าไปพันล้านซึ่งตอนนี้แกก็คิดว่าอู้ถ้าไม่ขายแกก็เป็น สองพัน ล้าน เพราะตอนนี้มันสองร้อยกว่าบาทถูกป่ะแกก็ได้ สองพัน กว่าล้านแต่โชคดีแกดันขายคือไม่ขายแกก็แกก็รวยเป็นพันล้านอยู่ดีแต่แกเป็นหมื่นล้านได้เพราะแกเอาหุ้นพันล้านตรงนั้นมาซื้อหุ้นเซเว่นสองบาทไง แต่แล้วก็เซเว่นทำให้แกเป็นหมื่นล้านไง แล้วตอนนี้แกก็มีรวยเป็นหมื่นล้าน ก็ด้วยแค่นี้ฮะด้วยการลงทุนทุกสิ่งที่เป็นผู้นำไงตอนนั้นมาม่าเป็นผู้นำไหมฮะเอาพูดจริงๆมาม่าเป็นผู้นำในประเทศไทยไหมครับวันนี้เป็นผู้นำอยู่ไหม ผู้นำตอนนี้คุณเข้าร้านเซเว่นอ่ะเวลาไปซื้อคือไอ้ noodle อ่ะคุณพูดว่าอะไรฮะ คุณพูดว่าอะไรฮะเวลาไปซื้อ noodle อ่ะไอ้ไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกคนบอกว่าเฮ้ยไปซื้อมาม่าอะไรๆก็จะมาม่าเดี๋ยวก่อนนะในนั้นมีทั้งไวไว มีทั้งนิชชิน มีทั้งเกาหลีด้วยนะแต่สุดท้ายเราก็จะเรียกว่ามาม่าแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปซื้อมาม่าเนี่ยครับคือบริษัทที่ที่เราจะซื้อต้องเป็นผู้นำในธุรกิจบางธุรกิจ เขาบอกธุรกิจอาหารมาม่าเป็นเจ้าผู้นำไหมไม่แต่ถ้ารู้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเดียวมาม่าเป็นผู้นำไหมเป็น นี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงความเป็นผู้นำบริษัทมีฐานะทางการเงินแข็งแกร่งนะครับบริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรสูงซึ่งเดี๋ยวไปดูกันและข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่คือผมพูดไปเนี่ยมันก็ดูยากอะแต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันก็เกิดเหตุที่บริษัทดีๆแล้วเจอเรื่องพวกนี้เข้าไป ซึ่งเราเห็นเยอะมากเลยเช่นเอาสตาร์คเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าใครตามหุ้นสตาร์คเราก็จะพบว่ามันมีการโกงกันในเรื่องของการลงบัญชีล่าสุดก็พี่สมโภชใช่ไหมอยู่ดีก็มีเรื่องไส้ฟ่อนเงิน นะครับผมยังจำได้เลยหุ้นมอผมมาทำงานวันแรก หุ้นมอขอ margin น้องโคกก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลานั้น หุ้นมอเนี่ยแล้วแล้วอยู่ดีไม่รู้เป็นอะไรนะคือตอนนั้นผมเข้าไปก็ research ต้องมาดู margin ด้วยผมก็ดู margin แล้วหุ้นมอมันนั่งอยู่หน้าผมอะจะปล่อย margin อยู่แล้วอะจะปล่อยอยู่แล้วเนี่ยอยู่หน้าผมให้เซ็นเนี่ยเพราะผมปวดขี้ก่อนเลยไปขี้ <laughs> เลยเลยโชคดีไม่ได้ปล่อย margin มอ นะครับเห็นอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย แล้วผมเป็นคนที่วีโต้ได้ในเรื่อง margin นะครับเพราะว่าเป็น Head Research วีโต้ได้ต่อให้คุณเซ็นมาสองคนแล้วมีกรรมการสามคนผมก็วีโต้ได้ ผมวีโต้ไม่เซ็น แล้วก็ส่งกลับคืนไปที่ margin ไม่เซ็นมอ รอด ดูแค่งบการก็รู้แล้วครับ กระแสเงินสดติดลบ ใครจะไปให้มึงวะ operating cash flow ติดลบเป็นหนี้มหาศาล มาขอ margin แปลกๆมากเลย ผมไม่ได้ดูนะครับว่าตัวนี้มีสภาพคล่องเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าของเป็นใคร เจ้าของเป็นลูกค้า marketing ก็ต้องบอกแหละ เจ้าของเป็นลูกค้าเราโหไม่เคยเบี้ยว margin มาตลอดเลย ยี่สิบ ปีทำธุรกิจกับเรากูไม่เชื่อ เชื่ออย่างเดียวว่าบริษัทนี้มันไม่ดีปล่อย margin ไม่ได้ แค่นั้นเอง ต่อให้มันทุกอย่างมันผ่าน แต่ไปดูงบแล้วมันไม่ได้ แล้วใครที่มาเอา margin ตัวเอง และขอซื้อหุ้นตัวเองเนี่ย ผมไม่ให้เลยนะ เหมือนที่เราเกิดปัญหาทุกวันนี้ครับ เอา อี เอ โอ้โทษทีไม่ใช่ E เอา เอ อี เอา เอ อี มาวาง margin แล้วเอา เอ อี margin ไปซื้อ เอ อี ตัวเดิมนั่นหมายถึงอะไรครับ คุณกำลังใช้หุ้นตัวเอง ไปซื้อหุ้นตัวเอง โดยใช้ margin อีก โอ้โหมึง นี่ผมไม่ได้พูดถึง อี เอ นะ มันมัน double ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วคุณคิดถึงความเสี่ยงมันจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะแล้วคุณทำหลาย ๆ บริษัท แล้วมันโดมิโนกัน แล้วคุณไปปล่อยสินเชื่อคุณไปปล่อยกู้ ก็ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วในความคิด เนี่ยคือแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่ามันเกี่ยวตรงที่ว่าเนี่ย good governance มันดูยากไงมันมันดูยากมากแต่ก็อยากให้ดู เพราะว่าจริง ๆ ผู้บริหารที่เป็น ซี อี โอ อ่ะเราพอที่หลังๆเนี่ยมันข้อดีเรา search Google เรารู้ว่าผู้บริหารคนนี้เป็นประธานบอร์ดที่นั่นเป็นอะไรที่ไหนที่ไหนที่ไหนเคยผ่านงานอะไรมาบ้างเคย success อะไรบ้างเคยมีคดีไหมเคยมีประวัติอะไรไหมซึ่งเราดูได้จริงๆ ถ้าคุณตั้งใจที่จะดูจริงๆนะ ถ้าคุณตั้งใจจะดูเพราะผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าคุณเข้าเน็ตจริงๆอ่ะเปิด Google อ่ะเดี๋ยวนี้เก่งกว่าอีก Chat จี พี ที อ่ะพิมพ์ชื่อแม่งก็ไล่มาแล้วกวี ชูกิจเกษมก็ไล่มาแล้วไอ้คนหลอกลวงไอ้ เอ ไอ เยอะแยะเลยอย่าไปเชื่อมัน <laughs> ไม่เขาถามไว้ผมจี้มากเลย ผมพิมพ์ Chat จี พี ที ด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษได้เพียงอะไรผมพิมพ์ว่าผมก็ search ว่าใครคือกวี ชูกิจเกษมใน Chat จี พี ที มันตอบว่าไงรู้ไหมครับ ไม่รู้จัก <laughs> ชิบหายแล้ว Chat จี พี ที ไม่รู้จัก ถามใครก็ไม่รู้จัก พอถามถามถึงอพอถามถึงนายกประยุทธ์รู้จักเว้ยเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แสดงว่าเขาเลือกคนที่จะรู้จัก
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ